เรากำลังมาที่ร้านของที่ระลึกนะคะ ก็จะมีของกระจุกกระจิกนะคะ ดูรองเท้า จะคู่ใหญ่ๆ โอ้คริสต์มาส <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ ร้านกระจุกกระจิก โอ้ที่ระลึกสวยมากนะคะ ก็จะมีก่อนหนึ่งเขาก็จะให้ตะกร้าเราแบบนี้นะคะ สวยมากเลยโอ้นะคะ อันนี้ของที่ระลึก อืม เป็นของที่ระลึก น่ารักค่ะ โอ้
เจ็ด
<laughs> อย่าคิดเป็นเงินไทย <laughs> อ๋อโอ้ very โอเคค่ะ เดี๋ยวคงจะต้องบันทึกภาพก่อน ก่อนอื่น ให้ถ่ายรูปให้ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ